เหมือนจบกันไม่ค่อยสวยแบบไม่มองหน้ากันเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอหน้ากัน
<chuckles> โอ้โห
แบบสะบัดบ๊อบใส่กันเลย
ผมว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเหรอไม่ถึงขนาดนั้นมั้งเรื่อง ไม่ถึงกับมองหน้ากันไม่ได้นะก็ยังโอเคยังเจอหน้าก็ยังทักทายคุยกันธรรมดานะ
ตอนจบกันนี่
ก็ ไม่เชิงไม่สวยหรอกแต่ว่ามันก็ต่างคนก็ต่างมีปัญหาด้วยกันแหละครับผมเองก็ไม่ใช่แบบว่า คนดีเท่าไหร่หรอกแหมก็พอสมควร
เออ
เป็นเรื่องมือที่สามอะคะ
เหมือนเขายัง fail แล้วก็ยังโกรธเราอยู่เลยอะไร
ครับผม
เป็นเรื่องมือที่สาม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับมันเรื่องส่วนตัวครับผม
เหมือนเขาก็ยัง fail ยังโกรธเราเหมือนประมาณพูดแบบ ยังแบบไม่โอเคกับเราอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่ผมไม่ได้คุยกับเขาเลยอ่ะไม่รู้ว่า แต่ที่คุยกันล่าสุดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงขั้นไม่คุยกันนะไม่ เรื่องนี้นี่ได้ยินครั้งแรกกันเนี่ยว่าถึงกันแบบมองไม่มองหน้ากันอะไรเงี้ยไม่ถึง
จะมีการ
ตกใจไหมคะว่าทำไมน้องเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้อะไรเงี้ย
ผมยังไม่รู้ผมเพิ่งได้ยินเนี่ยฮะ
เออหรือว่าพี่ไม่รู้ว่าเขาโกรธ
เอออาจจะเราก็ไม่รู้เขาโกรธเราด้วยมั้ง <chuckles> ครับผมฮะ ก็เดี๋ยวจะได้เจอคงคุยกันบ้างเนี่ยครับ
แต่ก็ยังยืนยันว่าสามารถร่วมงานกันได้อะไรอย่างงี้ปกติ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
อืมฝั่งนี้ละ
ตอนนี้ก็ ความลับพักก่อนทำงานก่อนยังทำงานอยู่ยังสไตล์เดิมเมื่อไหร่ที่แน่ใจก็เดี๋ยวว่ากันอีกที